แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปปิดท้ายรายการกับหวยพ่อช้างงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสุดยอดมากๆเลขนำทีเด็ดที่แอดมินบอกกล่าวเหล่าสิบเสมอเสมอกับหวยพ่อช้าง ซาปัดบานถูกมากก็ผิด สวัสดีครับพี่ที่ทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปโทรหาพ่อช้างปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ไปฟังจากปากพ่อช้างที่เด็ดไฮไลท์แอดมินบอกเสมอเสมอครับเลขนำครับพี่น้องครับเลขนำถูกมากกว่าผิดซาเปิดบาน นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาพ่อช้างให้มาสี่และศูนย์เข้าสี่หกแต่ตัวจับคู่ พ่อช้างจับคู่ให้บ่ถือแต่แอดมินบอกกล่าวละสิบเสมอเสมอครับให้ยืนเลขนำของพ่อช้างไว้เป็นตัวเด่น และเป็นตัวหลักถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบกับพ่อช้างตัวที่พ่อช้าง จับคู่มาให้ฟันมาให้ให้พี่น้องยืนเลขนำไว้ถูกมากกว่าผิดครับ ถ้าไม่ออกนอกสถานที่สุดยอดมากๆครับหวยพ่อช้าง วันนี้แอดมินสิพาโทรหาพ่อช้างปิดท้ายรายการครับ หวยซาหวยลือซาเปิดบ้านครับพี่น้องครับ เอาไปฟังจากปากพ่อช้างว่างวดนี้พ่อช้างจะเมตตาให้เลขนำตัวใดมาเอาไปฟังจากปากพ่อช้างพร้อมๆกันครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
กินข้าวแรงหรอไป
เออกำลังแถวหัน
อ้าวได้ยังกินข้าวแรง
เรื่องนอนพัดกระเป๋า
เออ ฝนตกบ่ทั้งบุญ
นี่
ลินลินบ่
เออ
พายุตัวใหม่เขามาอีกแล้วได้พายุบัวลอยเขาว่าพายุบัวลอยเขาว่า
อ่า
โอ้ยเป็นตาหนายยังว่า
อ่า
เอาเอาแล้วธุระแล้วไปกันเลยเฮ้า เอฟ ซี ถามมาหาเยอะเหลือเกิน เอาว่าเลย
สี่กับศูนย์คือเก่า
ฮะ
สี่กับศูนย์
เลขนำนี่คือสี่กับศูนย์แม่นบ่
อ่า
จับคู่คุณพ่อ
เอาตัวเลขก่อน
เอาสี่ก่อน
สี่ก็มีหนึ่งสี่
หนึ่งสี่โอ้ยมากนำเทดิบาทนี่
สองสี่
สองสี่
สามสี่
สามสี่
แล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่ เอาหลักศูนย์บาทนี่
ศูนย์ก็มีสามศูนย์
สามศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครบแล้วบ่
ยัง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์อ่ะครบแล้วแปดชุด แปดชุดบนและล่าง บนและล่าง
โอ้ยว่างั้นนั่น เลขห้าออกแต่ตัวเก่าตัวเก่าตัดออกได้เลขเขียนแต่ตัวเก่าตัดออกหมดเลย
เอาเฮ็ดได้ตัวเก่าตัดออกบ่
ตัดออกแล้วบ่บ่เอา
โอ้ยอย่าไปตัดยังว่า เอาเลยตัวไหนที่เฮ็ดออกมาแล้วเอาเลยบ่ต้องตัดเลยยังว่า
สี่หกมันมันออกมันออกไปเลยที่ตัดออกตัว
โอ้ยมันเป็นไปได้เบิดลูกบอลลูกกลมๆมันสามารถเป็นไปได้เบิดเอาฟันให้จักสี่คู่เหมือนเดิมเนี่ย
จีโกก็มีสามศูนย์ก็ห้าศูนย์
สามศูนย์กับห้าศูนย์มักหลักศูนย์บ่งวดนี้
เออ
ห่วย
ศูนย์เป็นบนมาจากจีเป็นล่างมาจาก
ศูนย์เป็นบนสี่เป็นล่างฟันสองคู่ที่นี่บ่งวดนี้
หัวสี่กับนี่กับนี่สองสี่ครับ สามสี่นะ
สองสี่กับสามสี่โอ้ผู้ขาคือมักหนึ่งสี่แห้งแท้งวดนี้
มาก็จืดตัวเห็นไหม
นอเพราะว่ามันวันเกิดลูกชายนะลูกชายพอสิบสี่ปีพอดีนะ
เออมากเลยก็จืดตัวนั้นนะ
เออ ฝันมองงวดนี้คุณพ่อ
โอ้ บ่บ่
บ่ฝันเลยบ่
บ่บ่พี่ไม่ได้ได้นอนนอนบ่หลับนะว่าฝนสั่งน้ำกันฝนน้ำป่า
อืมโตกะโตกะพะโลพะงานนอ
อืมจะได้
จากอีหยัง โพดโพฝนกระได บ่แม่นกันแท้ขาดมุนมีตีแหลกเบิดละวะเขาลมเป็นละนาละวะ
ทางฝันดีอยู่แต่ว่า ตึกจะไหนหรอก
ฝันว่าจังได
โอ้ยฝันว่าไปบ้านเฮียได้แต่ป่ายังมาตึกสี่หาขึ้นสอนนะ
มีแต่ปลาล้วนๆเลยแม่นบ่
อืม
ห่วย มันบ่แม่นสิถึกเลยเด้องวดนี้
ก็บ่ฮู้แน่ล่ะ
คันฝันจังซี่นี่แม่นโลดได้คันฝันจังซี่
มีแต่ฝันได้ไปตึกแต่แห่หัวตึกเนี่ยขึ้นก็ไปตึกแห่
โอ
ก็ได้ตา
้
น้ำงามกว่าแบบป่า
ผีม่วนเก่าๆนั่นบ่มาบอกเลยแม่นบ่
บ่
มิดจิลีเลยแม่นบ่ เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อบาดนี้ผู้ขาสิทวนเด้อบาดนี้เด้อ
เออ
เลขนำของเฮางวดนี้ปิดท้ายรายการในงวดนี้เอาปิดท้ายรายการเลย
อืม
เลขนำของเฮานี่สี่และศูนย์แม่นบ่
เออ
หลักสี่นี่ก็คือหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่และเก้า สี่แม่นบ่
เออ
หลักศูนย์นี่ก็คือสาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์และเก้า ศูนย์แม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ฟันให้สี่คู่นี่สำหรับคนทุนน้อยนี่ก็คือสอง สี่กับสาม สี่
อืม
สาม ศูนย์กับห้า ศูนย์แม่นบ่คุณพ่อ
อืม
ห้า ศูนย์นี่ตรงกับเลขไอ้อันนี้ได้ ปู่แสงสิริ จันท่านาคราชเด้
เรียก มันเป็นสันแต่เฮ็ดได้ไหนน่ะ
โน่ ห่วยขันตรงกันสองสามคณาจารย์นี่มีลุ้นเด้ วันนี้มีลุ้นเด้คุณพ่อวันนี้มีลุ้นมากๆเลย
แน่มันประกบถือบ่ถือที่มันถือบ่ถือ
มันบ่ผิดดอก เอฟ ซี ทั้งช่องเพิ่นไปจับเอาดอกเพิ่นไปเดินเลขนำเลขเด่นขอแต่ว่ามันขอแต่ว่าเลขนำเลขเด่นของเฮานี่มันเข้าทุกงวดนี่ เอฟ ซี ทั้งช่องก็พอใจแล้วได้เดียวนี่ ผู้ใดมักก็ไปจับเอาเอง บ่มักตัวเฮาจับคู่ให้ก็จับเอาเองนั่นตัวแม่นบ่
เออตัว
เอ้า เท่านั้นตัว ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องขอให้มีความสุขความเจริญนะคุณพ่อ
ครับครับ
มันหมานปังปังโชคโชคมันหมานสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปากพ่อช้างกันเบิดทุกคนพร้อมๆกันแล้วแต่บางท่านจะไม่เข้าใจ การสนทนาของแอดมินและพ่อช้าง แอดมินสีแขนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบ สิมีตัวใดแน่เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นเนี่ยมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับ หวยพ่อช้างงวดที่ผ่านมา หวยซาหวยลือซาบัดบานครับพี่น้องครับถูกมากกว่าผิดโดยเฉพาะเลขนำของพ่อช้างงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับพ่อช้าง ให้มาสี่และศูนย์เข้า สี่หกบนครับพี่น้องครับเข้าสี่หกบนนี่แหละครับพี่น้องครับแอดมินที่บอกกล่าวละสิบเสมอเสมอครับว่าหวยพ่อช้างถูกมากกว่าผิดจริงๆถ้าไม่ออกนอกสถานที่แต่ตัวจับคู่พ่อช้างจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่สูตรเลขวิ่งเลขเด่นของพ่อช้างหรือเลขนำของพ่อช้างที่พ่อช้างเบาเสมอเสมอจะ แม่นสุดๆวันนี้พี่น้องได้ยินจากปากพ่อช้างกันเบิดทุกคนแล้วแต่บางท่านบอกเข้าใจในการสนทนาของแอดมินและพ่อช้างแอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ฟังอีกหนึ่งรอบเอามามือกันเลยครับ นี่ครับหวยพ่อช้างหวยปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยพ่อช้างซาเปิดบ้านครับพี่น้องครับถูกมากกว่าผิดงวดนี้พ่อช้างให้เลขนำเด่นสี่และศูนย์ตัวเดิมครับพี่น้องครับสี่และศูนย์ตัวเดิม บนและล่างด้วยครับเด้อบนและล่างพ่อช้างให้ความเมตตาจับคู่มาให้หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่และเก้า สี่พ่อช้างฟันให้สำหรับคนทุนน้อยสอง สี่และสาม สี่ส่วนหลักศูนย์ครับพี่น้องครับหลักศูนย์พ่อช้างให้มาสามศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์และเก้าศูนย์พ่อช้างให้สำหรับคนทุนน้อย ตัวพ่อช้างชอบขีดสองขีดนี้ครับพี่น้องครับสามศูนย์และห้าศูนย์เบิ่งงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาพ่อช้างไปตัดหกสี่ออกครับพี่น้องครับไปตัดสี่หกออกเลยไม่ปังครับพี่น้องครับบ่เป็นอย่างครับพี่น้องครับขอแต่ว่าเลขนำเลขวิ่งเลขเด่นของพ่อช้างถ้าเข้ามาสุดยอดมากๆครับวันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่พ่อช้างจับคู่มาให้ก็ให้พี่น้องยืนสี่และศูนย์ไว้เป็นตัวตั้งนะครับเด้อสี่และศูนย์ไว้เป็นตัวตั้งหวยพ่อช้างถ้าไม่ออกนอกสถานที่จะปังสุดๆครับพี่น้องครับแอดมินการันตีเพราะหยังเพราะว่าพ่อช้างให้ความเมตตาอยู่กับแอดมินมาตั้งแต่หลายต่อหลายปีแล้วครับพี่น้องครับสาบัดบานจริงๆโดยเฉพาะวันใกล้หวยออกหรือวันหวยออกเต็มเฮือนครับพี่น้องครับบ่ว่าแต่ทางโทรศัพท์บ่ว่าแต่ทางใดก็ตามแต่กิ่งกลางเขามาหาพ่อช้างและแวะเวียนเขามาถามพ่อช้างครับพ่อช้างจะจับคู่ให้จะฟันเน้นๆให้วันหวยออกก็มี วันนี้ก็คือกันครับไม่แตกต่างอะไรกับลง YouTube ของช่องแอดมินครับจะเป็นตัวเดียวกันแต่พ่อช้างจะเน้นให้วันหวยออกถ้าพี่น้องอยากรู้ที่มาที่ไปก็ให้พี่น้องกิ่งกลางไปหาพ่อช้างนะครับเด้อกิ่งกลางไปหาพ่อช้างครับ เป็นเจ้าบุญครับพี่น้องครับ วันนี้แอดมิน เอาปิดท้ายรายการให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะ ตัดสินใจในการลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพิจารณาเอาเยอะๆจงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงหวยกองฉลากไม่มีหวยเด่นและจะมีหวยหลุดหรือไม่แอดมินไม่ก้าวล่วงให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์เป็นแนวทางเป็นวิทยาทานกับขอบคุณขอบคุณพ่อช้างและครอบครัวของท่านขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จมิตรผลเดินทางไปใส่มาใส่ขอให้ตลอดรอดฟังปลอดภัยทุกประการแอดมินเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั้งช่องอวยพรให้พ่อช้าง ขอให้ท่านจงมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับวันนี้พี่น้องครับเปรียบเทียบนะครับนะเปรียบเทียบไม่ได้นับว่ากี่งวดต่อกี่งวดแอดมินเปิดช่องมา ก็มีพ่อช้างนี่แหละครับตัวเด่นมากๆซาหวยซาหวยลือซาเบิดบานครับถูกมากกว่าผิดจริงๆ เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีครับ เอฟ ซี เก่าถ้า รอคอยพ่อช้าง ถ้ารอคอยหวยเลขนำเลขหวยเลขนำเลขเด่นของพ่อช้างบางท่านจะเอาไปจับคู่บางท่านจะเอาไปวิ่งไปรูด ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ แอดมินที่ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องหวยปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยพ่อช้างเลขนำพ่อช้างครับพี่น้องครับหวยนำพ่อช้างหรือหวยเด่นสี่และศูนย์บนและล่างครับพี่น้องครับหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์และเก้า ศูนย์นี่ครับพี่น้องครับแปดชุดเท่านั้นพ่อช้างฟันเน้นๆให้ตัวที่พ่อช้างชอบสอง สี่ สาม สี่และสาม ศูนย์และห้า ศูนย์ครับตัวขีดแต้มขีดสีแดงๆให้สองขีดนี่คือตัวสำหรับคนทุนน้อยตัวพ่อช้างชอบ ให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไต่ตองเดินสายกลางเอาไปตัดกับคณาจารย์ต่างๆนะครับเด้อบอกว่าแต่สิเป็นหวยแอดมินเองหวยยี่สิบบน หวยดับยี่สิบชุดบนและหวยดับสิบเอ็ดชุดล่างพร้อมกับ เอฟ ซี น้องเอล่างพร้อมกับท่านอาจารย์โอไม่เชื่อไม่เป็นไรบนและล่างพร้อมกับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีล่าง งวดนี้ พร้อมกับหวยท่านอาจารย์คน มักหวยครับคนเล่นหวยครับพี่น้องครับบนและล่างสิบชุดบนและล่างเอาไปตัดนะครับเด้อถ้าพี่น้องคิดว่าพ่อช้างให้มาสุดยอดก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเราที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อฝากส่งฝากอยู่ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มีลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ